ถ่ายผ่านมาเลยง่ายเด้อ
งานจะถ่ายพานมาเลยไงไม่จะเอาเราไม่เอาเรา
บ่ให้ผ่านบ่ให้ผ่าน
เพิ่นก็เลยมางานบ่าวดีเหมือนกันนะ
มาคือกันแหล้ว
เออ
ร้อยกิโลพุ่นเลยเหรอขอขี่รถมา
โอ้จะมาแต่นั่นสนามสมบูรณ์จ้ะ
ฝากไปใส่อ่ะสังปดงไปดงยับโจยอสกระดือปดงไปดง
สบายดีเนาะวันนี้ก็ได้มาร่วมงานบ่าวดีมเนาะซึ่งว่าเพิ่นก็สสละโสดได้ได้เพิ่นตอนนี้กำลังสิเกียมแห่เพิ่นไปส่งเจ้าสาวแห่เคย
เครื่อง
เครื่องไอ้เขียวแจ็คเดย์เนาะ
มาเป็นคาตัง
มาเป็นขาตั้ง
ผมดีให้ดูบ้านกระทุนเนี่ย
คือจังเห็นงานจะส่วงนั่น
แล้วก็กระป้อมกระป้อมกา
บ่แม่นงานจะบ่เนี่ย
โอ้ยยังอีกโดนงาน
ไม่ยังโดน
จะไปแอบเป็นยังไงวะ
ไปว่าเขาเอาบ่าวดีมเนาะพิสูจน์ความทนทานการตากแดดของเพิ่นก่อนตอนนี้เจ้าบ่าวกับบ่ต้องอ่ะเป็นจะได้ความรู้สึกในมื้อนี้เนาะ
ให้ให้เจ้าสาวเสียวบัว
ความรู้สึกในมื้อนี้เป็นจังไดรู้สึกร้อนบ่
โอ้จะฝ่าเอาแล้วเมียไป
ข่อยอยากทาเบิ่งข่อยทาเบิ่งอยู่ก่อนเลย
เอาแบบง่ายๆเลย
เออ
จะเอาผูกแขนแล้วก็ส่งเลย
นั่นแหละสิ่งที่ข่อยต้องการข่อยจะผูกแขนซื่อๆเลยก็แล้วต้มไก่สองโตพอ
กินแต่พี่แต่น้องเข้าไปสองคำสองฝ่าย
แม่ อืมมันบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ
เนาะมันเป็นเรื่องง่ายที่การแต่งงานนะ
เออแต่ก็ยินดีนำคือเก่าเนาะ
แต่ว่าก็คันคิดในแง่บวกเนี่ยอีกจังหนึงก็บิดมือหนึงไปมันก็เป็นมือธรรมดาเนาะ
แม่น
อดเอาในมือหนึ่ง
อดเอาอดเอาคันเอาอดผ่านตัวนี้ไปได้ก็ถือว่าสั่งขอบสั่งครัวได้เนาะ
แม่นแม่น
พี่น้องใครอยู่ไหน
มืออื่นก็เป็นมือธรรมดาเด้งานแต่ง
แม่นมื้อกับเขาในโหมดปกติ
เออปกติต่างคนก็อืมอยู่เฮือนอยู่ซ่านกลับไปสู่เวียกงาน
แม่น
ไผมันคือเก่า
เออเว้าคือเสาแต่ว่า
สุด
มันมันจะบ่ได้แก่งาน
แม่น
แก่งานนั่นความอีกใต้นะ
แน่นอนพวกอยู่ในกองถ่ายเขามีพวกซับเพื่อโดยเฉพาะเลย
เออมี support เท่า support เอง all in one
เออ
โอเค
เรียกจอน่ะก็ได้เนี่ย
ว้าวว้าว อันนี้คือครอบครัวของบ่าวดีมเนาะท่านผู้ชม อ้าววันนี้ถือว่าเป็นการเปิดโตของบ่าวซิดเนาะ อันแนะนำโตเลยดูของบ่ได้เนี่ย
น้องครับ
เนาะน้องหักเนาะโอ้เนาะ
แถวบ้านนั่นแหละ
เออ
เอามานำ
น้องหักค้างเฮือนน่ะเนาะ เอาอย่ายับออกไปดินะอยู่ในเฟรมนี่ดู อุตส่าห์บ่าวซิดแบบผ้ามางานแต่งบ่าวดีมโดยเฉพาะเลยนะ
น้องสาวเลยให้โสด
ดนๆเนาะสิเห็นบ่าวซิดเพิ่นเปิดโตผู้สาวเนี่ย ก็ถือว่าเป็นงานแรกแม่นบ่เนี่ยเนาะ คือผู้ไทยมันลง YouTube เนี่ย เฮ็ดเป็นคู่จิตนะนะ
กูจิ เป็นแต่กูจิ๋มไหนวะ
เอาคู่จิ้มกันเลยเอา อืม คือบ่คือข่อยเนาะข่อยมาผู้เดียวเด้
จะเสื่อมตู้อยู่น่ะ
เอาซิดยังเขินๆอยู่นะเพราะว่าเป็น
ฮะโอ้ยธรรมดาแล้ว
ธรรมดาเนาะซิวๆอยู่นะ
น้องฮะ
<laughs> อ่าตอนนี้กำลังสิเริ่มแห่เคยเข้าไปเพื่อนเจ้าสาว
มาตีพวกมึงนี่
เจ้าบ่าวเปียกบ่ได้เจ้าบ่าว อากาศก็จะร้อนๆเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าตอนนี้กำลังประมาณซ้ำ บ่ายสามโมง แดดอยู่ลาวเนี่ยมันอยากโคตรโหดได้แดดอยู่ลาวเนี่ย ร้อน ผู้ใดมาอากาศร้อนมาอยู่ลาว ไปไปแฮวโอ้โหดิดิ โอ้ ห่อนแห้งท่านผู้ชมเอ้ย อ้าวคนถือตัวคือไอ้โจเนาะ <laughs> ยืนถ่าเจ้าบ่าวอยู่เนี่ยเนาะ อันนี้ หอดกำลังสิมาหอดเทือนเจ้าสาว มาแล้ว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  เอาเฮ้ย เฮ้ย
เอามึงใหญ่เลยมึง
เดี๋ยวเราถือซองแล้ว ซาเพื่อจับซาเพื่อนะ
ตันแล้วยังไง รายการเลย
มานี่มา ต้องได้แก้มซองเมียนเพราะว่ามีได้ลานเพื่อจะได้เข้าเพื่อนจะสาวได้ อันเบาดินดานเจอดานแล้ว อ้าว
ทางจีรัตจะเคยจะข้างเขาลูกเขาลูก
มาดิมาจ่ายจ่ายจ่าย
ผ่านยาเลยนะมันตื่น
หลายประตูแล้วหลายประตูแล้ว
ถ่ายผ่านถ่ายผ่านมาได้ไงเด้อ ถ่ายผ่านมาได้ไงเด้อ
ถ่ายมาเลยไงไม่เอาเราไม่เอาเรา
บ่ให้ผ่านบ่ให้ผ่านยังเบาอยู่ บ่ได้ บ่ได้
เอาเรามาเอาเรามา
เอาเราเอาเรามาเอาเรามา
เอาคนสนองกินก่อน
ด่านมันด่านด่านนี่ยากยากเนาะ
ไม่ได้เนี่ยมันยืนขาดูแหละข้อแหง
ต้องเจอก่อน
เอาให้เจ้าก่อนเจ้าบ้าเข้าเอาเลยดิ
เอาบ่ฟ้าว
เอาเรื่องไปเรื่อง
โอ้โหย บาดคอจริงๆ เออ
เราจะว่าเป็นแก่ยังไม่ทันไทยว่ามันถูก
เทพเทพ
โอ้
เบื้องขวาจะแห้งเบื้องไหน เบื้องขวาย่างไปแล้วจับข้างกล่องจับอีกจะกำเอามีดให้ม้วนจะให้มูถือ
จับจับอันนี้เข้าไปเลย
จับอีกเข้าไป
แล้วแม่งก็ไทยผมก็
ดีปดดีเกิดปดปด ชิดชิดใส่ได้นะ เบียร์ไหมไปมกสิเกิด
โอ้ยจะตี จะน้อยนึงก็ได้
เด้อเอา
ไปวันนี้ไปวันนี้ กลางไว้กลางไว้ ได้แล้ว
ไม่ได้ชอบไหม
สองไว้
เนี่ยมันใส่หน่อยไม่ได้นะ
ถือว่าเป็นการแห่เคยเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ตอนนี้บ่าวดีมกำลังสิเริ่มเข้าสู่พระขวัญ
กดเกิดสิ ใส่ใส่เกิด
ให้เป็นกรรมอันสาหดให้จะได้สร้างโพธิโพธิสมภาร ได้สร้างศีลทานยาได้ขาดขอให้ผู้ว่านาไทยจงโปรดกรุณา แถมสักดาหลายเรื่องเพื่อบุญควรเพื่อปาเกียน จำนำเนียนอยู่สวรรค์สืบสั่งยาได้เป็นหมายหาค่าไทย หายพ่อยไพ่เศร้าหาพญาเก้าสิบหกให้คันตาสันดานอยู่ทุกเดือน ว่ามาเยควันเอิญ บัดนี้คอยจักจุงขวัญ คอยจักจุงขวัญเถือเจ้าทั้งสองขึ้นไว้ที่สูงคอยจักจุง ขวัญเขือเจ้าทั้งสองขึ้นไว้ที่มัน มันให้เจ้ามามันเสมอก่อนผาแอนมันให้เจ้ามามันเสมอแผ่นผาจันผาจวง มันให้เจ้ามามันเสมอภูเขาหลวงไกรลา มันให้เจ้ามามันเสมอภาคอินแผนมาพรัญญาสาเท่าแก่นังอยู่ท่าคอยผูกเอาขวัญ ว่ามาเยอขวัญเอ้ย ขวัญทั้งสองท่านจะมาหอดของเฮือน
จะบ่าวปวดขา
หอที่อยู่ขอให้ดูลาบไหลเงินคำแก้วสู่ปากการฝูงหมู่โจรมานหายสัตว์ตูยามาเบียดโพยพญาหายให้ดีเวนดีไกลไสยาตูพระวังไสยมังคลังดังนี้ก็ข้าเธอ
โอ้สบายดี
สีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏัน
Canada, U S A.
ติอายุวันโนสุขัง
อ่า มาจากต่างประเทศไปเลยนี่บ่แม่นคนลาวแน่นี่
C.
อ่า เงินค่าดองบ่าวดีมเนาะมาปง สาวป๊อปมาเนี่ยเต็มหน้าตักเลย ว้าย คันตากล้องนี่บ่ได้เบิ่งหยังเลยนี่เบิ่งแต่ผู้สาวเลย
มันต้องเบิ่งแต่ว่าจังได้ได้
เนาะแม่เนาะ
คันบ่เบิ่งมันก็
ตาแบบ
คันบ่เบิ่ง
อันมืออันกดมืออันกดอยู่แต่ว่าตาเบิ่งทางข้าง
จะเป็นจังซี่
เออ
เบิ่ง
เออ เอาโป้หนึงเอาโป้หนึง <laughs> อ้าวโมเจ้าสาวออกไปแล้วเนาะ บ่มีหยังเบิ่งเลยเด้
มามาแต่หมู่เจ้าสาว
<laughs> เอาก็พอได้เบิ่งหน่อยเอง อยากเป็นตากล้องเด้เนาะ
นั่นเด้
อันนี้ตาทาย ทุกคนมาเบิ่งงานยามแลงของบ่าวดีมนะครับสาวป๊อป เพิ่นก็สิจัดฉากประมาณนี้เนาะ นี่คือรูปพรีเวดดิ้ง ของบ่าวดีม ฉาก ในการที่จะเข้ามาถ่ายรูป ปอนบัตร
งานเริ่มตอนจักโมงเจ็ดโมงเจ็ดโมง
อ่ามื้อนี้ก็มีแต่ยูทูบเบอร์มาหลายนะมื้อนี้เนาะ
ยูทูบแบะนี่ไม่
เอาในยูทูบแบะเอาเยอะสบายดีบ่าวสุกเนาะ เพิ่นก็เลยมางานบ่าวดีมเหมือนกันนะ
มาคือกันและ
เออ
ร้อยกิโลพุ่นเลยเหรอขอขี่รถมา
โอ้จะมาแต่อันนั้นสนามสมบูรณ์จ้ะ ไกลเนาะใครอยู่ทางดีทางนั้น
ดีจะได้ ดีแต่บ่คุ้ม
ดีแต่บ่คุ้มเจอนางเด้งใบสาวอยู่มา
บ่เจอมื้อนี้บ่เจอครับเจอแล้วตลอดอยู่
โอ้ ว้าว
เดี๋ยวเจอแป๊บเดียวเจอ
นี่นี่อัพไปฮอดแอคชั่นหกนั่นบ่เนี่ย
เออ อันนี้แอคชั่นหก
ข่อยยังอยู่สามอยู่
แต่ก็ยื่นลงนะซื้อไหม
ฮิตเลย ดี เจ ไอ เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ แม่นะเขายังมัก ดี เจ ไอ ได้กว่าโกโปร
จะมาจะบ่มักโกโปรเลยบ่
จะบ่มักผู้นั้นบ่ซั่น
แต่ผู้นั้นบ่มัก
ผู้นั้นนั่นแหละ
ไผ
ผู้นั้นนั่นแหละ
เขามักเบิดทุกคนบ่ได้มักแต่ผู้นั้น
หลายแท้
คนตึง
ไอ้เขียวคนได้ใจ ผู้ใดก็มักบื้อ
ซี เอฟ ส่งผมอย่าไปไปจ้างสิบพัน
อันนี้แมงภูวะนี่ปีกแมงภูวะนี่จังได๋
บ่
ไปจ้างสิบพันไปลืม
นกขาบ
เขียว
เออแมงขาบแมงขับ
แมง
ปีกแมงขับ
แมงขับ
เออแมงขาบแมงขาบ
อย่างเขาบ่ฮู้ว่าซื้อเขียว
แมงขับขา
เฮาก็มาถางานเขาบ่ทันเปิดเฮาก็มาถาก่อน
แต่ว่าเขาไปยืนอยู่หอนเนาะไฟเนาะไฟมันต้อง
มาก่อนได้เปรียบ อ่าเดี๋ยวพาชมภายในงานเนาะ ที่ว่างานมารีมนี่ก็เป็นงานใหญ่เติบนะสำหรับงานแดง บางเว้นนี่ตอนแห่เคยกะ มีแต่ญาติพี่น้องมาแต่ก็หมู่คู่สำหรับข้อยเองก็เป็นเกียรติได้เป็นเกียรติเนาะที่ว่าบ่าวดีมได้เชิญมาก็ได้ฮักแพงกับเพิ่นก็หลายๆคลิปเนาะหลายๆคนก็น่าจะเห็นเฮาก็ได้เข้าใน YouTube ของเพิ่นอยู่แต่มื้อนี้ก็มายินดีกับบ่าวดีม ที่เพิ่นได้เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วเนาะได้สร้างครอบครัวอ่ะเดี๋ยวฮอดบ่าวดีมมาเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งใหม่อีกตอนนี้ก็มาเจอบ่าวดีมเลยในช่วงงานแลงกำลังเริ่มมาต้อนรับแขกถ่ายรูปเบิดมื้อได้ยิ้มแขวแหงในมื้อนี้เนาะ
โยโย
โย่
โอ้
สำหรับใครที่มาเขาเบิ่งเลยมาคอมเมนต์ยินดีนำบ่าวดีมเลยเด้อเพราะว่าบ่าวดีมบ่ได้ถ่ายมื้อนี้
บ่ได้ถ่ายเนาะ
เออ
จับ
เออ
แบตมือกระทึกแล้ว
เออเพราะว่าเพิ่นต้องได้ต้อนรับแขกหลายมื้อนี้ต้องได้ถ่ายรูปนำแขกเปิดแห้งกันเนาะเจ้านั่นถ่ายข้อยนะ
สองแฟนจะมาปอน
ถ่ายข้อยนะข้อยสิป้อนบัตร
สองแฟนนี่นะ
เอาแล้วกำลังสิเข้าพิธีป้อนบัตรเชิญของบ่าวดีมเนาะแต่ว่าอยู่ในนี้บ่มีเงินดอก <laughs> โอน <laughs> ในนี้บ่มีเงินแต่ว่าโอนเอา
ไปไปจะได้คนมาหลาย
เอาป้อนใส่ได้ก็ได้บ่
ปอนที่รถอืมมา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 สองแฟนเจ้าหาสองแฟน
ป้อนเลยได้เมื่อกี้เนี่ย
อ้าวบ่เห็นซ้ำ
เออบ่เห็นซ้ำยา
เออสร้าง ได้บ่มีหยังเอาไปถ่ายรูป
กินจนอิ่มละ
มาไอ้เดือม มานี่ก่อน
มาถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปมาถ่ายรูปร่วมนำกันเด้อมาถ่ายรูปร่วมนำกันเด้อก็ได้
ถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูป
โอ้นี่
มินิฮาร์ท
มินิฮาร์ท
หัวใจน้อยๆมินิกับหัวน้อยๆเลย
โอ้เฮ็ดคนลาว
มามามาถ่ายรูปก่อน
คือว่าเงินเขาเฮ็ดนี่นี่
เอเชียเลยเอเชียเฮ็ดเลยมินิฮาร์ท
แบบแบบว่า แบบว่าเงิน
อ๋อมันนี่มันนี่
อยู่ไส
มามามาเนี่ยมาเย็น
อ๋อยืนข้างเจ้าสาวบ่ได้วะ
ได้
<laughs>
เจมไปใช่ไหม
เขาไปอยู่ทางของนี่
อ่ะ
เอาเทื่อละสองก่อนบ่
ได้อยู่
เอาเอาเบิดก็ได้เนี่ยเจ้า
มาเน่ให้เรามายืนข้างข่อยที่ข่อยยิ้ม
เออเอา
โอ้ยจะสิยืนใส่ดีเนาะ
ไอ้แม่ก็มาอยู่ข้างนี้ติ
โอ้ยอยากอยู่นี่ก็บ่ได้
เออมันมาอยู่นี่สามคน
เออน้องผู้สาวมันเอาเรื่องไปถ่ายรูปกัน
ເອົາ ແປວ່າຫຍັງອັນນີ້
ເຢ້
ຖ່າຍສອງຄົນນະ
ອ່າ ບ່າວສຸກຳລັງຖ້າຄິວເຂົ້າຖ່າຍຮູບ. ເປັນພິທີເນາະ ສຳລັບປະເທດລາວເຮົາກໍປະມານນີ້ແຫຼະເນາະ. ຕອນນີ້ຖ່າຍຮູບນຳເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວ ເວລາເຮົາມາປ່ອນບັດ.
ອັນຍິງເບີຊ້າຍໃສ່ເບີຂວາເນາະ.
ອອກມາເປີດງານ.
ຈັດໃຫ້ເດີທັງຊ່າງພາບເຮົາ ເຊີນພໍ່ດອງແມ່ດອງເຮົາ. ເອີຍ ອັນຍັບມາອີກເນາະ ເອົາໃຫ້ບິດເສົາ. ບັນດາທ່ານແຂກຜູ້ກຽດທີ່ໜ້າຮັກທຸກໆທ່ານທີ່ນຳມືຖືມາກະເຊັ່ນດຽວກັນເນາະ. ເຊີນປະທານຖ່າຍຮູບເພື່ອເກັບພາບເປັນຄວາມຊົງຈຳເນາະ. ຄັ້ງໜຶ່ງຢູ່ທີ່ເດີ່ນໂຮງຮຽນປະຖົມສົມບູນດອນຕະຫຼາດ.
ໃໝ່ຫຼາຍຈັກກະ ໃໝ່ຫຼາຍຫຼາຍ.
ກໍຖືວ່າແໜ້ນໜາສົມຄວນເນາະ ທັງເຈົ້າພາບຝ່າຍຍິງ ເຈົ້າພາບຝ່າຍຊາຍ. ອ່າ ທັງພໍ່ດອງແມ່ດອງ ຍັບຈໍຍໍໃສ່ກັນເດີພໍ່ດອງແມ່.
ໃຝ່ຝັນເຖິງວັນວິວາ ພໍ່ແມ່ຍາດມິດຕ່າງຄິດຊ່ວຍເຕີມເສີມສ້າງ ຊ່ວຍເປັນພາລະທຸກຢ່າງ ໃຫ້ສົມດັ່ງປາດຖະໜາ ແກ່ຄູ່ສົມລົດ ສົມຮັກສົມຫຼັງອຸລາ
ນີ້ແມ່ນແຕ່ຢູທູບເບີເນາະ
ໝູ່ທົ່ວໜ້າ ຕ່າງກໍມາຮ່ວມອວຍພອນ.
ເອົານີ້ເປັນສາວປອມຈັດລອບລຳວົງ.
ຈົ່ງຄອງຮັກໃຫ້ຍືນຍາວໝັ້ນ ຢ່າແປຜັນຈົນວັນແກ່ເຖົ້າລົງໄປ ຊັບສິນເງິນທອ ຂໍຈົ່ງເດືອນນອງຫຼັ່ງໄຫຼ ແม้ນເກີດເປັນລູກຍິງຊາຍ ໃຫ້ເລີດດ້ວຍປະຕິພານ ບັດນີ້ທັງສອງສົມປອງເປັນຄູ່ກັນແລ້ວ ໄດ້ເປັນຜົວທິບເມຍແກ້ວແນ່ແລ້ວດ້ວຍ
ยังนางน้องผู้โสภา ทุกข์ใจนัก เมื่อหากมีปัญหา ยากนักหนา เพราะสองคน นั้นงามเหมือน โอ้ยมีแต่ผู้ฟอดงามๆเนาะพี่น้องเนาะ เออ น้องนั้นงามเหมือนเอื้อยงามบ่มีผิด ได้แต่คิด บ่รู้จะตัดสินใจ สองน้องเอ้ยสงามงามคู่กันไป ฮักเอื้อยใหญ่ ยังนางน้องผู้โสภา ทุกข์ใจนัก เมื่อฮักมีปัญหา ยากนักหนา พอสองคนนั้นงามไปพงศลีเดินงามพี่น้องต่อเป็นบัตรสลบคือเก่า ช่าง เอาพี่พาขอไพ่เด้อ นักห้องสมัครเล่นดอนตลาดประกอบส่วน เออบ่ว่ากันพี่น้อง อย่าลืม.